Anya ชอบถั่วค่ะ
อืมอืม
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
มีถั่วไหม
อืม ไม่มีค่ะ
มีถั่วไหม
อ่าไม่มีถั่วค่ะ
มีถั่วไหม
เซเว่นเดินออกไปเลี้ยวซ้าย
มีถั่วไหม
ไม่ขายถั่วค่ะร้านนี้
แล้วขายอะไรมั่งอะ
ขายหลายอย่างเลยค่ะ ขาย
มีถั่วไหม
ไม่มีถั่ว ไม่มี
แล้วมีถั่วไหม
ไม่มี
มีถั่วไหม
ไม่มีถั่ว
อ๋อ แล้วมีถั่วไหม
ฟังนะ ถ้าน้องถามว่ามีถั่วไหมอีกอะพี่หญิงแน่
มีปืนไหม
มีจะเอาแบบไหน แบบดีหรือแบบธรรมดา
เอาอย่างดีมาเลย
เอาแบบสั้นหรือแบบยาว
สั้นก็ได้
อัดแก๊สหรืออัดลม
อัดลม
เอา ลูกโม่หรือแมกกาซีน
แมกกาซีน
ดำด้านหรือดำเงา
ดำด้าน
รอแป๊บ
อ้า
หมด เอ้าแล้วเหลือแบบไหนบ้าง หมดทุกแบบ
แล้วมีถั่วไหม
เฮ้